การบำบัดพฤติกรรมทางอารมณ์และเหตุผล Rational Emotive Behavioral Therapy หรือ อาร์ อี บี ที ผู้ก่อตั้งริเริ่มแนวคิดและบุคคลที่เกี่ยวข้อง อัลเบิร์ต เอลลิส การบำบัดพฤติกรรมทางอารมณ์เชิงเหตุผล หรือ อาร์ อี บี ที เป็นการบำบัดทางจิตประเภทหนึ่งที่ริเริ่มโดยอัลเบิร์ต เอลลิส ในช่วงทศวรรษปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป็นแนวทางที่เน้นการกระทำ โดยมุ่งเน้นที่จะช่วยให้ผู้คนจัดการกับความเชื่อที่ไร้เหตุผลของตนเอง และเรียนรู้วิธีการจัดการอารมณ์ ความคิด พฤติกรรมของตนเองในรูปแบบที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นและสมจริงมากขึ้น บุคคลที่เกี่ยวข้องนักจิตวิทยาอื่นๆ เช่น อารอน ที เบค ก็มีบทบาทในการพัฒนาแนวคิดที่ใกล้เคียงกัน เช่น Cognitive Therapy หลักการแนวคิดทฤษฎี อาร์ อี บี ที มีพื้นฐานอยู่บนความคิดที่ว่า ความคิดเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมของมนุษย์ ทฤษฎีนี้ใช้โมเดล เอ บี ซี ดี อี เอฟ จี เพื่ออธิบายกระบวนการดังกล่าว A Activating Event คือเหตุการณ์การกระตุ้น B Belief คือความเชื่อเกี่ยวกับเหตุการณ์ C Consequences คือผลลัพธ์ทางอารมณ์และพฤติกรรม D Disputation คือการโต้แย้งความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผล E Effective New Belief คือความเชื่อใหม่ที่มีประสิทธิภาพ และ F New Feeling คือความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้น ธรรมชาติของมนุษย์ตามมุมมองของแนวคิดทฤษฎี หนึ่ง มนุษย์มีแนวโน้มที่จะคิดผิดพลาดและมีความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล มนุษย์ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความคิดที่มีเหตุผลเสมอไป แต่ได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ในวัยเด็ก วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจหล่อหลอมความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล ตัวอย่างของความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลได้แก่ ฉันต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน มิฉะนั้นฉันจะเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า หากฉันล้มเหลว นั่นหมายความว่าฉันไร้ค่าโดยสิ้นเชิง ชีวิตเราควรจะเป็นไปตามสิ่งที่ฉันต้องการเสมอ เมื่อมนุษย์ยึดมั่นกับความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล จะส่งผลให้เกิดอารมณ์เชิงลบ เช่น ความเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า และทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ สอง มนุษย์สามารถเรียนรู้และปรับเปลี่ยนแนวคิดของตนเองได้ อาร์ อี บี ที เชื่อว่าแม้มนุษย์จะมีแนวโน้มในการคิดที่ผิดพลาด แต่ก็สามารถเรียนรู้ปรับเปลี่ยนความคิด และพัฒนาตนเองให้มีเหตุผลมากขึ้นได้ ความคิดไม่ได้เป็นสิ่งที่ตายตัว แต่สามารถฝึกฝนและเปลี่ยนแปลงได้ผ่านกระบวนการโต้แย้งความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล ตัวอย่างของการปรับเปลี่ยนความคิด ตัวอย่างที่หนึ่ง จากฉันต้องการทำให้ทุกคนพอใจ ปรับเปลี่ยนแนวคิดเป็น ฉันต้องเคารพตัวเองก่อน และไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ตลอดเวลา ตัวอย่างที่สอง จากฉันไม่มีทางรับมือกับปัญหานี้ได้ ปรับเปลี่ยนแนวคิดเป็น ฉันอาจจะเจออุปสรรค แต่มันไม่ใช่จุดจบของชีวิต ฉันสามารถหาทางออกได้ เป็นต้น สาม มนุษย์มีความสามารถในการรับผิดชอบต่อความคิดและพฤติกรรมของตนเอง REBT เน้นย้ำว่า มนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดโดยเหตุการณ์ภายนอก แต่เป็นคนที่สร้างอารมณ์และปฏิกิริยาของตนเอง แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะอยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่เรายังสามารถควบคุมวิธีที่เราตีความและตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นได้ REBT ส่งเสริมแนวคิด Self Responsibility หรือความรับผิดชอบต่อตนเอง โดยสอนให้ผู้คนหยุดโทษผู้อื่นหรือสิ่งแวดล้อม มองหาวิธีจัดการกับปัญหาแทนที่จะจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบ ยอมรับข้อผิดพลาดและใช้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ สี่ มนุษย์มีศักยภาพในการเติบโตและพัฒนาตนเองได้ตลอดชีวิต REBT มองว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะพัฒนาตนเองได้เสมอ ตราบใดที่พวกเขาเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงต้องอาศัยการฝึกฝนทางปัญญา อารมณ์ และพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง นักบำบัดในแนวทาง REBT ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้รับการบำบัดรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังสอนทักษะที่ช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับปัญหาในอนาคตได้ด้วยตนเอง ห้า มนุษย์มีความคิดและอารมณ์ที่สัมพันธ์กัน REBT เน้นย้ำว่า ความคิด cognition อารมณ์ emotion และพฤติกรรม behavioral มีความสัมพันธ์กัน ถ้ามนุษย์มีความคิดที่ไม่มีเหตุผล ก็จะทำให้เกิดอารมณ์ด้านลบและพฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ ในทางกลับกันหากสามารถปรับเปลี่ยนแนวคิดให้มีเหตุผลมากขึ้น ก็จะช่วยให้อารมณ์และพฤติกรรมดีขึ้นตามไปด้วย
REBT มีมุมมองต่อธรรมชาติของมนุษย์ว่า มนุษย์มีแนวโน้มที่จะมีความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล และอาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางอารมณ์และพฤติกรรม อย่างไรก็ตาม มนุษย์สามารถปรับเปลี่ยนแนวคิดของตนเองได้ หากได้รับการฝึกฝนและการพัฒนา มนุษย์มีความสามารถในการรับผิดชอบต่อความคิดและพฤติกรรมของตนเอง และไม่ควรโทษสิ่งแวดล้อมหรือเหตุการณ์ภายนอก มนุษย์มีศักยภาพในการเติบโตและการพัฒนาตนเองได้ตลอดชีวิต ความคิด อารมณ์ และพฤติกรรม มีความสัมพันธ์กัน หากเปลี่ยนความคิดได้ อารมณ์และพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แนวคิดนี้ถูกนำมาใช้ทั้งในการบำบัดทางจิตวิทยา และการพัฒนาตนเองในชีวิตประจำวัน โดยสอนให้ผู้คนรับผิดชอบต่ออารมณ์ของตนเอง และเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์ต่าง ๆ อย่างมีเหตุผลมากขึ้น กระบวนการปรึกษาและขั้นตอนการปรึกษา การบำบัดด้วย Rational Emotive Behavior Therapy อาร์ อี บี ที เป็นกระบวนการที่มุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงความคิดที่ไม่มีเหตุผล Irrational Belief ซึ่งเป็นต้นเหตุของอารมณ์และพฤติกรรมที่เป็นปัญหา เอลลิสได้พัฒนากระบวนการบำบัดแบบ เอ บี ซี ดี อี Model ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการให้คำปรึกษา ขั้นตอนหลักของ อาร์ อี บี ที มีโครงสร้างกระบวนการปรึกษาเป็นลำดับขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การระบุเหตุการณ์ที่กระตุ้น A Activating Event ขั้นตอนแรกคือการระบุเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดปัญหาทางอารมณ์หรือพฤติกรรม ตัวอย่าง ฉันถูกหัวหน้างานตำหนิเรื่องงาน สอง การสำรวจความเชื่อของผู้รับการบำบัด B Belief วิเคราะห์ว่าผู้รับคำปรึกษามีความเชื่อหรือการตีความต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไร ความเชื่ออาจแบ่งออกเป็นสองประเภท Rational Belief อาร์ บี เอส ความเชื่อที่มีเหตุผล เช่น ฉันสามารถพัฒนาตัวเองได้จากคำติชม Irrational Belief ไอ บี เอส ความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล เช่น ฉันต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบเสมอ สาม มนุษย์มีความสามารถในการรับผิดชอบต่อความคิด และพฤติกรรมของตนเอง อาร์ อี บี ที เน้นย้ำว่า มนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดโดยเหตุการณ์ภายนอก แต่เป็นคนที่สร้างอารมณ์และปฏิกิริยาของตนเอง แม้ว่าเหตุการณ์จะอยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่เรายังสามารถควบคุมวิธีที่เราตีความและตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นได้ อาร์ อี บี ที ส่งเสริมแนวคิด Self Responsibility หรือความรับผิดชอบต่อตนเองโดยสอนให้ผู้คนหยุดโทษผู้อื่นหรือสิ่งแวดล้อม มองหาวิธีจัดการกับปัญหาแทนที่จะจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบ ยอมรับข้อผิดพลาดและใช้โอกาสในการเรียนรู้ สี่ มนุษย์มีศักยภาพในการเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ตลอดชีวิต อาร์ อี บี ที มองว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองได้เสมอ ตราบใดที่พวกเขาเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงต้องอาศัยการฝึกฝนทางปัญญา อารมณ์ และพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง นักบำบัดในแนวทาง อาร์ อี บี ที ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้รับการบำบัดรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังสอนทักษะที่ช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับปัญหาในอนาคตได้ด้วยตนเอง ห้า การพัฒนาความเชื่อที่มีเหตุผลใหม่ E Effective New Belief and Emotion เมื่อสามารถโต้แย้งความเชื่อเดิมได้แล้ว นักบำบัดจะช่วยให้ผู้รับการบำบัดพัฒนาความเชื่อที่มีเหตุผลขึ้นมาแทน เช่น จาก ฉันต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบเสมอ เป็น ฉันควรพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ความผิดพลาดก็เป็นเรื่องปกติ หก การนำไปใช้และปรับพฤติกรรมใหม่ F New Feeling and Behavior หลังจากที่ผู้รับคำปรึกษาสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดได้แล้ว ก็ต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การฝึกฝนผ่านพฤติกรรมบำบัด Behavioral Technique เช่น การเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เคยหลีกเลี่ยง การฝึกผ่อนคลายและควบคุมอารมณ์ การฝึกใช้คำพูดภายในที่เป็นบวก ตัวอย่างการใช้ REBT ในกระบวนการปรึกษา สถานการณ์ นักศึกษารู้สึกเครียดเพราะสอบตก ขั้นตอนรายละเอียด A Activating Event นักศึกษาสอบตก B Belief ฉันเป็นคนล้มเหลว ฉันไม่มีทางประสบความสำเร็จ C Consequences รู้สึกซึมเศร้า หมดกำลังใจ ไม่อยากพยายามอีก D Disputation จริงหรือที่คนที่สอบตกครั้งเดียวเป็นคนล้มเหลว ฉันเคยประสบความสำเร็จเรื่องอื่นไหม E Effective New Belief การสอบตกเป็นแค่ประสบการณ์หนึ่ง ฉันยังสามารถพยายามใหม่ได้ F New Feeling and Behavior นักศึกษารู้สึกมีกำลังใจขึ้น และเริ่มวางแผนการเรียนใหม่ กระบวนการปรึกษาใน REBT มีโครงสร้างชัดเจนผ่าน เอ บี ซี ดี อี โมเดล โดยเน้นที่การท้าทายความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล และปรับเปลี่ยนความคิดเพื่อให้ผู้รับการบำบัดมีอารมณ์และพฤติกรรมที่ดีขึ้น ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ทั้งในการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยา และการพัฒนาตนเองในชีวิตประจำวัน
เทคนิควิธีที่นำมาใช้ในการปรึกษาค่ะ หนึ่ง การปรับโครงสร้างความคิด Cognitive Restructuring ก็คือจะเป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้รับการบำบัดระบุความคิดอัตโนมัติที่ไม่เหมาะสมหรือบิดเบือน และจะท้าทายความคิดเหล่านั้นด้วยด้วยการตั้งคำถามแบบโซกราติส เพื่อพัฒนาความคิดที่มีเหตุผลและเป็นประโยชน์มากขึ้นค่ะ สอง การใช้จินตนาการทางอารมณ์ Emotive Imagery ก็คือเทคนิคนี้จะช่วยให้ผู้รับการบำบัดจินตนาการถึงสถานการณ์ที่กระตุ้นอารมณ์ เพื่อที่จะฝึกการตอบสนองทางอารมณ์ที่เหมาะสมมากขึ้น และจะลดความเข้มข้นของอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ด้วยค่ะ สาม การมอบหมายงานบ้าน Homework Assignment ก็คือผู้รับการบำบัดจะได้รับมอบหมายงานเพื่อฝึกฝนทักษะและเทคนิคที่ได้เรียนรู้ในระหว่างการบำบัด และจะเสริมสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนด้วยค่ะ ข้อ สี่ การฝึกทักษะการเผชิญหน้า Coping Skill Training ก็คือจะมีการสอนเทคนิคการผ่อนคลาย และการจัดการความเครียด เพื่อช่วยให้ผู้รับการบำบัดสามารถเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ห้า นะคะ จะเป็นการปรับความหมาย Reframing ก็คือจะมีการช่วยให้ผู้รับการบำบัดมองสถานการณ์จากมุมมองใหม่ เพื่อปรับความเชื่อและความคิดที่ไม่มีเหตุผลด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นการท้าทายความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล Debunking Irrational Irrational Belief ก็คือจะเป็นเทคนิคที่มุ่งเน้นให้ผู้รับการบำบัดระบุและทบทวนความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลของตัวเอง โดยการตั้งคำถามถึงความถูกต้องและความสมเหตุสมผลของความเชื่อเหล่านั้น เพื่อที่จะไปปรับเปลี่ยนไปสู่ความเชื่อที่มีเหตุผลและเป็นประโยชน์มากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหัวข้อบทคัดย่อของงานวิจัย ซึ่งบทคัดย่อของงานวิจัยที่หนึ่งนะคะ จะมีชื่อเรื่องว่า การใช้ทฤษฎีการให้คำปรึกษาแบบพิจารณาเหตุผล อารมณ์ และพฤติกรรมกับผู้ปกครองเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษ ผู้วิจัยนะคะ เอื้อทิพย์คงกระพันธ์ บทคัดย่อนะคะ บทความนี้เสนอทฤษฎีการให้คำปรึกษาตามแนวคิดพิจารณาเหตุผล อารมณ์ และพฤติกรรม Rational Emotive Behavior Therapy ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้ในกลุ่มผู้ปกครองเด็กที่มีความต้องการเป็นพิเศษ ตามมุมมองแนวคิดของ REBT จัดอยู่ในคลื่นลูกที่สาม เป็นวิธีการอาศัยปรัชญาผสมผสานกับเทคนิคทางจิตวิทยาใต้ร่มกรอบแนวคิด ในกลุ่มด้านความคิดแนวคิดหลักทฤษฎีนี้ มีสมมติฐานพื้นฐานมนุษย์เกิดมาพร้อมกับศักยภาพทั้งความมีเหตุผล หรือความคิดพิจารณา หรือความคิดไร้เหตุผล ปัญหาของมนุษย์นะคะ ไม่ได้เกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอก แต่จะเกิดจากมุมมองหรือความเชื่อของมนุษย์ที่มีต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ที่มีพื้นฐานมาจากความเชื่อ การมองหรือจะตีความ และประเมิน และปรัชญาค่ะ และการที่เรายึดติดกับค่านิยม และความเชื่อแบบดั้งเดิมที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจจะนำไปสู่การเกิดทุกข์ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นบทคัดย่อของงานวิจัยที่สองค่ะ จะมีชื่อเรื่องว่า ผลการให้คำปรึกษากลุ่มตามแนวคิดพิจารณาเหตุผล อารมณ์ และพฤติกรรมเพื่อลดความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลของนักเรียนวัยรุ่นค่ะ ผู้วิจัยนะคะ อุไรวรรณจันทร์สอน บทคัดย่อของการวิจัยครั้งนี้จะมีความมุ่งหมายของการวิจัยเพื่อ หนึ่ง จะศึกษาความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลของนักเรียนวัยรุ่นค่ะ สอง นะคะ เปรียบเทียบความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลของนักเรียนวัยรุ่น ก่อนและหลังการเข้าร่วมการให้คำปรึกษากลุ่มตามแนวคิดพิจารณาเหตุผล อารมณ์ และพฤติกรรม ส่วนประชากรที่ใช้ในการศึกษานะคะ จะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จากโรงเรียนราชินี โดยมีจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน และกลุ่มตัวอย่างที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะ จะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจากโรงเรียนราชินี ซึ่งมีจำนวน แปด คน โดยการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงที่มีค่าเฉลี่ยของความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผล ตั้งแต่เปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปค่ะ และมีความและต้องมีความสมัครใจในการเข้าร่วมกลุ่มทดลองด้วยค่ะ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ คือแบบสอบถามความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลของนักเรียนวัยรุ่น มีความเชื่อมั่นเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสาม และโปรแกรมที่ใช้ในการให้คำปรึกษากลุ่มตามแนวคิดพิจารณาเหตุผล อารมณ์ และพฤติกรรมเพื่อลดความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลของนักเรียนวัยรุ่น สถิติที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลคือ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และสถิตินอนพารามิเตอร์ ด้วยวิธีวิลคอกสัน ผลการวิจัยพบว่า หนึ่ง ความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลของนักเรียนวัยรุ่น โดยรวมอยู่ในระดับน้อย และเมื่อพิจารณาเป็นรายด้าน พบว่าความโน้มเอียงในการประณามมีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมา คือการมีปฏิกิริยาต่อความคับข้องใจ และการเรียกร้องความสมบูรณ์แบบตามลำดับ สอง หลังการให้คำปรึกษากลุ่มตามแนวคิดพิจารณาเหตุผล อารมณ์ และพฤติกรรม พบว่านักเรียนวัยรุ่นมีความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผล ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ค่ะ
และนี่นะคะคือบรรณานุกรมที่เราใช้เป็นเอกสารประกอบการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบำบัดพฤติกรรมทางอารมณ์และเหตุผล Rational Emotive Behavioral Therapy หรือ REBT